สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมได้มีการอัปเดตเข้ามาเราจะมาลองเล่นกันนะครับผมมาโอเคเริ่ม น่าสงสัยทำไมคลิปนั้น พี่ไอ้นี่ใช่ไหมพี่เงียบๆหน่อยเพราะแบบว่าไอ้นี่หน่อยนะลืมด้วยขอโทษนะครับผมขอไป ถ้าได้เสียงยาน้องผมบ่นไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวแบบ ก็ฟังแบบไปดูน้องผมด้วยแหละ โอ้โห โอ้โหทุกคนนี่เล่นในโหมด easy นะ เออเออเออ เออเออเฮ้ยได้แล้วได้ได้อยู่ เอ้ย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  คลิปนั้นพี่ลืมเหรอสวัสดีท่านผู้ชมนะผม เออเอ้ย ก็เลยอะ พี่ต้องอัด น้อยๆหน่อยนะแบบว่ามันแบบไอ้นี่ไม่ได้ไง ต้องอัดน้อยๆห้ามอัดนาน โอเคพอแค่นี้ได้ไหมอ่ะขออภัยด้วยนะครับผมนั้นเดี๋ยว พี่จะเอาคลิปหน้ามาอัดบอกว่ายาวๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ